ตู้ ใส่หูตี ใส่หูว้าว
หลายวะ
ไหล
ฮะ
ไหล
ว่าแม่น ต้นไม้แปลกพี่น้องสูงแท้นี่ผู้ โอ้ อันนี้ ฮิช ฮิช ฮิชฮิช สบายดีท่านผู้ชมเนาะมื้อนี้อยู่กับบ่าวกองใสหากินถิ่นนากายเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิพา ทุกคน ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามนะครับชมไป หาอยู่หากินพี่น้องเลยมื้อนี้เพราะว่า หลังจากเฮาไป นครพนมมาหาอยู่หากินก็ บ่ได้ พี่น้องเลยนี่ ได้ป่ะ
นี่คือเดียว
ใช่บ่นู้
วันนี้
ไปแต่เช้าคุณบ่
อ๋อไปวังหนึ่ง
บ่ได้ใช้มองน้อยบ่ โอ้
ปลาโมงสิบ
บ่ได้ไปได้มองบ่
ไล่ปลาโมงสิบนี่แหละวะ
บ่
ดำปลาดำแล้วมันบ่เข้าเลยยัง
อืม การหาอยู่หากินก็มีหลายวิธีพี่น้องเลย นน ในพาดน้อยเพิ่นกี้นี่เพิ่นไปดำป่าแต่ว่าช่วงนี้ก็อากาศ อยากหนาวๆแน่เนาะพี่น้องเลย ก็เลยหากินยากแน่น้อยนึง มื้อนี้ว่าสิออกไป หาใส่มองอยู่ แถวใกล้ๆกับ เฮือนนี่แหละพี่น้องเลยใกล้ๆกับคุณละทาง ป่าแป๊ะ ไป เอาใส่มื้อนี้เราจะใส่มองสองเส้นครึ่งพี่น้องเลย ไปเป็นจังใดไปติดตามได้รับชมกันเลย
ดินแดนหัวภูถิ่นฐานน่าอยู่อูเข้าอูป่า ทิวทัศน์ก็งามโสภามีเหือแคมท่าผาสมน้ำเทิน เฟินวังอ่างตรงสายน้ำคดโค้งหลายเส้นพันสายไปได้มาถิ่นเมืองนากาย บอกว่างามหลาย แต่สายน้ำเทิน เกินคำบรรยายหัวผู้นากายไม้ถึงความงาม ครั้งหนึ่งเคยได้มายามสาวลงอาบน้ำคอยคำยามแลง ลมพัดใบแปลกฟุ้งหมู่แมงปอบินล้อแสงไฟ ทิวทัศน์ลมพัดแกว่งไกว หมู่ป่าน้อยใหญ่ลอยลิ้นทลา ขอเสินท่านมางามแท่นาเขื่อนไฟฟ้าเทินสองนั่งแลสายตาสอดส่องสายลมพัดต้องหน้าน้ำยามแลง แยงเบิ่งภูผาสวยงามหนักหนาพาใจเบิกบาน ในวันอดีตการ ยังเป็นตำนานป่าสร้างดงเสือเมื่อพัฒนากลายเป็นเขื่อนไฟฟ้าเทินแห่งที่สอง สาวโลกพากันยกย่องไหลมาเที่ยวท่องถิ่นเมืองนากาย สายน้ำตกตาดเสียงดังสาดสาดออกตามสายลม เสินสาวโลกให้มาเที่ยวชมเขตแดนอุดมนากายแห่งนี้
ฝากบอก เอฟ ซี แน่ว่า มื้อนี้เราได้มาถ่ายให้เบิ่งแล้วสำหรับผ้าไม้แป้ง เฮาจะน้อยเฮาจะไปฮอดบ่อนเพิ่น ไปบ่อนฮอดต้นมัน แบบให้เบิ่งไกลๆพี่น้อง
ขอเชิญท่านมางามแท่นาเขื่อนไฟฟ้าเทินสองนั่งแลสายตาสอดส่องสายลมพัดต้องหน้าน้ำยามแลง
พี่น้องเอ้ย
แยงเบิ่งภูผา
นี่จะ
สวยงามหนักหนาพาใจเบิกบาน
ว่าแม่น ต้นไม้แป้กพี่น้อง สูงแท้นี่
ในวันอดีตการ ยังเป็นตำนานป่าสร้างดงเสือ
โอ้ นี่จะอยู่ ใกล้ๆเฮือน ว่าใกล้กับประมาณกิโลเมตรหนึ่งกับเฮือนว่าว
เมื่อพัฒนา กลายเป็นเขื่อนไฟฟ้าเทินแห่งที่สอง
kongsai พี่น้อง ที่อันนี้จะ มันจะเป็น
สาวโลกพากันยกย่อง
ลักษณะ มันมันมียาง
ไหลมาเที่ยวท่อง
เวลาเราใช้
ถิ่นเมืองนากาย
ใส่กระไฟต้อยใส่มันจะลุกเลยแบบนี้
สายน้ำตกตาดเสียงดังสาดสาดออกตามสายลม
ถ้าถ้าซากออกบาง
เชิญสาวโลกให้มาเที่ยวชมเขตแดนอุดม
ๆนี่พี่น้องหลายอยู่ มีแต่ลำนี้
นากายแห่งนี้
สูงๆ พี่น้องเลย อู้หนึ่งพุทธสำหรับรูปนี้เนาะพี่น้อง ไปเป็นจังไร ฝากท่านผู้ชมติดตาม ในการไปหาอยู่หากินของว่าวของใส่อีกต่อไปพี่น้องขี่รถจักรไปอีกประมาณ สิบนาที ฮอดบอน ไป เทท่านผู้ชมไป เฮามาฮอดบอน ที่เฮาจะ ใส่มอง นี่ว่าตกมองแล้วพี่น้องเลย นี่อันนี้ก็จะเป็นแต่บอนเฮา ถ่ายให้ท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ในเบื้องเมื่อกี้นี่เฮาแล่นรถมาประมาณสิบนาทีก็ อันนี้ก็ยังแม่นป้าไม้ป้าไม้แปลกอยู่พี่น้องเลยพูด มีแต่ลำงามๆเลยพี่น้อง ไปวันนี้เฮา จะพาท่านผู้ชม ไปใส่มอง ใส่ใจได้แต่มอง ใส่มองได้ทั้งป่า หล่นเราบ่ได้ใส่มองสองเส้นครึ่งพี่น้องเลย มื้อนี้ ก็เลยลองมาใส่เบิ่ง ว่าจะได้ไหม แต่บรรยากาศอาจจะลมๆหน่อยนึงพี่น้อง ปกติก็ได้ป่าป่าป่าแกงน้อย กับป่า ป่าตามนพี่น้องเลย แต่ก็บ่ฮู้หรอกว่า ภาษาไทยเพิ่น เรียกปลาอะไร นี่พี่น้องเอ้ย สังเกตเบิ่งว่าน้ำนี่ล่ะอยากรู้ว่า อากาศหนาวหรือบ่เพราะว่าอยู่นากาย ถ้าตกเป็นเดือนสิบเอ็ดสิบสองมันจะ ล่ม พี่น้องเอ้ย ลมพัดลมแบบอายน้ำมาลมแบบหนาวเลยพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันสูง อยากเว้าระดับน้ำกับที่อยู่นี่โอ้ยอยากเพียงเพียงเดียวเลยสังเกตมูโรดนี่พี่น้องเลย เวลาลมมาจาก อากาศจะ แบบ มีอายน้ำพัดมามันก็เลยหนาวพี่น้องเพราะว่าอยู่นากาย เป็น ทุ่งเพียงที่กว้างง่าย มันก็เลยเฮ็ดให้แบบเป็นผู้ผู้เพียงนากาย มันหลังจากมีลมแล้วมันก็เลย เฮ็ดให้โอกาสหนาวได้เนาะไป แต่พี่น้องเอ้ยแต่อย่างไรก็ย่าเฮาสิพาท่านผู้ชมออก ไปใส่หมองก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าใส่หมองเฮาก็สิบ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยเพราะว่า เฮามาคนเดียวแล้วก็ มันยากจับจับกล้องแน่จับมองเลยพี่น้องเอ้ยเฮาก็เลือกที่จะบ่ถ่ายหลังจากเฮาใส่แล้วเฮาจะ มา เว้าให้ท่านผู้ชมได้ เกี่ยวกับการหาอยู่หากิน ของบ่าว kongsai ปกติจะมัก มาหาอยู่หากินพี่น้องเลย แต่ช่วงดังๆนี้ ไป ไปเที่ยวกับ บ่าวต้อมพี่น้องบ่าวต้อมสาวจ้อย ที่ คู่ฮัก ไทยลาวพี่น้องเลยกับ บ่าว เตียงคำนากายพี่น้องเลยพร้อมบ่าวสุขสันต์ ไปพี่น้องเลย เฮาสิใช้ไปทางพุ่นละ มีมองสี่ด่างเฮาสิใช้โต้ๆกันไปเลยจนสุดพุ่นละพี่น้องเลย เอาขออนุญาตปิดกล้องก่อนพี่น้องเลย ขอคอกไป ขอคอกคอก คอกไป นี่คอกไป นี่คอกไป เวเขาคอกพี่น้องเลย คอกคอกไป คอกไหม คอกไป คอกไป คอกคอกไป คอกไป คอกไหม และสิบปลายตัว อ่ะพี่น้องเลย ตัดภาพมาตอน เช้าเนาะเพราะว่า เมื่อวานนี้เราได้มาใส่ มากางมองไว้สี่ด่างพี่น้องเลย ตัดภาพมาตอนเช้านี้เราก็สิได้พาท่านผู้ชม มายามเบิ่งเนาะบ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่เนาะเป็นจังใด ฝากท่านผู้ชมและ เอฟ ซี ที่ติดตามทางภายในและต่างประเทศ ไปรับชมเบิ่งนำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ นี่มาเฮาก็ โอ้ตัดภาพใส่ กงไม้แปะอีกบ้านหนึ่งเพราะว่าตอนเช้าๆมันจะ ธรรมชาติมันจะ แบบสวยสดงดงามกว่าตอนแรกเนาะเพราะว่าตอนแรกๆมันอยากมืดพี่น้องเลย นี่ตอนเช้านี่โอ้ยอากาศแจ่มเลย ตอนนี้ก็ตาเวนก็ยังบ่ทันขึ้นซ้ำท่านผู้ชมเลย ลมบรรยากาศลมหนาว ถือว่าอยู่นากายนี่ อยากว่า อันดับหนึ่งเลยที่หนาวนี่พี่น้องเลย ถ้ายามหนาวนี่จะว่า อยากว่าหนาวกว่า บ่อนอื่นๆ สำหรับอยู่แขวงขมวนนี่ นี่พี่น้องเลย เราจะไป ยามองวันนี้โอ้ยหนาว บ่ฮู้ว่าสิได้หรือบ่ บ่ได้นำขี้เปื้อเอ้ยพี่น้องเอ้ย ขี้เปื้อหลาย นะพี่น้องเฮ้ยเราสิได้ ปิดกล้องก่อนเพราะว่ายามมองมันก็ยากนิดหนึ่งเราจ้างเฮายามแล้ว เฮายามมองแล้วเฮาจะ มาถ่ายให้ผู้ชม เบิ่งอีกวันหนึ่งเนาะ เพราะว่าตอนเฮายามเฮาจะจับสอง สองเบื้องพี่น้องเลยมันจะบ่มี มือจับกล้องเนาะเพราะว่าตากล้องบ่ได้มานำตากล้องน้อยฮะ ยังบ่ตื่นนอนเพราะว่าหนาวโพด ก็เลยบ่ให้เพิ่นมานำ ไปพี่น้องเลย เด้พี่น้องเลยเฮาไปยามมาละ นี่ บ่จักชื่อปานใดพี่น้องเลย เพราะว่าโอกาสอากาศหนาว มันก็เลย หากินยากแน่หน่อยนึง ไอ้วันนี้เฮาสิได้มาปลด ป่าออกจากมองบัดนี้ เอาห้อยใส่กกไม้นี่พี่น้อง โอ้ย พอดีเหมาะเลยพี่น้อง ได้บ่หลายปานใดพี่น้องเอ้ย ปลาแกงน้อยพี่น้องเอ้ย นี่ มองสองเส้นครึ่งสามเส้น พอแต่ เลย อยู่ได้กินพอแต่เลยปิ้งนี่ละพี่น้องเอ้ย ช้ำซาถ้าอากาศร้อนคันถ้าอากาศร้อนนี่ โอ้ยบอกเลยท่านผู้ชมเลย ป่านิลฮะ ตกมองใส่กระทึกเลย ถ้าเรามีโอกาสเราสิพาทีมงานออกไป ทีมงานหากินหมานพี่น้องเอ้ย เราสิพาทีมงานออกไปนอนอยู่กลาง กลางดอนกลางทะเลพู้นพี่น้องเอ้ย จะได้เห็นด้วยคลิปที่ ได้ปลานิ่นหลายๆนี่ เพราะว่าแต่ละปีเคยออกไป เกือบเกือบคู่ทิศ ได้ยอมรับว่าได้ดี ปลามองแปด ปลามองแปดนี่แหละเป็นต้น ปลามองสิบก็ได้อยู่แต่แต่บ่หลายซ้ำปลามองแปดเด้อพี่น้องเด้อ อ่ะพี่น้องเลยเฮาสิได้ขออนุญาตปิดกล้อง หลังจากเฮาปลดป่าแล้วเฮาจึง มาถ่ายให้ ท่านผู้ชมได้เบิ่งอีกว่านึงเนาะพี่น้องเนาะไป ไล่มองพี่น้องเลย เฮาต้องซักก่อน ถ้าเฮามาใส่เทื่อหน้ามันจะสิ ล้างมองมันจะสีนุ่มสีอ่อนเนาะ อันถ้าเฮาบ่ซักมันจะแข็งเพราะว่ามันมีขี้เปื้อพี่น้องเอ้ย สำเร็จ ไปเบิ่งป่าเลยพี่น้องเอ้ย ได้บ่ฮอดโลซ้ำพี่น้องเอ้ยนี่ ได้ปลาน้อยเดียวเนาะ แต่ก็พออยู่พอกิน ใครกว่าซื้อพี่น้องเลย ถ้าซื้อนี่ก็โอ้ซ้ำนี้ก็ ถึกอยู่ สาวสามสิบพันได้เป็นเงินบาทก็ประมาณ เจ็ดแปดบาทพี่น้อง ไปตอนนี้พี่น้องเลยกลับบ้าน จากยามมองแล้ว พูดฝาออกจากมองแล้ว สิกลับบ้าน ทำธุระต่อ นี่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศยามเช้าที่เมืองนากาย คือฝนจะตกนี่สามสี่มื้อแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ อาถ้าตอนสายแลด ตะเวนออกแดดฮ้อนๆนี่ ลมแห้งนะพี่น้องเอ้ย ไปพี่น้องเอ้ยเดินทาง
ตู้ปลานี่
แกะบังนูแกะบังนู
แกะตู้ แกะ
แต่ชอคือบ่ใช่เกิบซะ อยากเบิ่งบ่
จะเป็นปลา
อยากเบิ่งป่า
อืม
โดยแล้ววะ
นน ปะปุ่งตู้ เอาใส่หุบดิ ใส่หุบ
หลายวะ
ไหล
หึ
ไหล
หลายวะ
ไหลจะเอาปลากินนะ
เดี๋ยวปลากิน
มันจะกินปลา
อยากกินทอดปลา
อยากกินทอด
ว่าอยากกินตกปี
คือโบราณหน้าน่ะ
แล้ว
หึ
เขาล้างแล้วได้
แล้วหน้า แม่เขาล้างแล้วหน้านี่
ถ้า ให้เอาด้านน้ำฮะ
ล้าง หายแล้ว
ให้น้ำไปโรงเรียนไหน
เขาบู
น่ะ
กระตุกน้ำตัวกระตุกน้ำนอนอยู่ใส่
เอากระซ้ำมาทอดหรือ เอากระซ้ำ
อาจารย์ อาจารย์ต้องบอก
ปะลงอ่ะ
เมียนะคะ
อ่า กินตู้ไหน กินตู้ไหน กินตู้ไหน
ไอ้กินตัวนั้นนั่น
กินตัวใหญ่ฮะ
อืมเร็วข้นเลยตัวนั้นนั่นนี่
เขากินึ เขากินตัวนี้
อ๋อ
เขากินตัวนี้เอากินแม่เอากินแม่
แม่